ดีครับมโนกนอครับอ่ามีข่าวดีมาบอกครับอ่าวันที่หก นะครับ อ่าศาลแพ่งมีคำสั่ง ห้ามนายกรัฐมนตรีบังคับใช้ข้อกำหนดที่ยี่สิบเก้าในพรกฉุกเฉินนะฮะที่ควบคุมสื่อนะฮะ อ่าพรบฉุกเฉินเนี่ย ข้อยี่สิบเก้าควบคุมสื่อโซเชียลเน็ตเวิร์กเสนอข่าวควบคุมอินเทอร์เน็ตนู่นนี่บาบาคือห้าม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 บาบาบาทุกอย่างแล้วก็คุณแยมนะน้องแยมถาปณีก็กับเพื่อนอีกหลายคนไปฟ้องฟ้องศาล ให้คุ้มครองชั่วคราวศาลเขาท่านก็ตัดสินนะบอกว่าเฮ้ยไม่มีสิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญนะคุณไม่มีสิทธิ์ไปกีดกั้น ข้อมูลข่าวสารที่ประชาชนเสนอ คือเขาเสนอพูดความจริงอ่ะหาว่าเขาเป็นเท็จแล้วก็จะปิดอินเทอร์เน็ตแล้วก็จะบัฟเขามีโทษจำคุกนู่นนี่นั่นบาบาบาฮะแต่ว่าศาลท่านคุ้มครองเลยนะก็เก็บมาเล่าฮะนี่คือข่าวดีครับก็รอดูต่อไปครับ เก็บมาเล่าครับสวัสดีครับ